สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมครับพี่น้องเพิ่มเติมกา เพิ่มเติมกับมีละไล่วันอย่างที่ทุกคนหูนะครับเมื่อนี้มาอุดรธานีครับพี่น้องมาพักใจพักกายพักสมองจักมือสองมือครับก่อนที่จะกลับไปรุยงานรุยการครับพี่น้อง มื่อนี้มาอย่างอาตีมื่อนี้มาศูนย์โตโยต้าพอดีบ้านได้จองรถไป รถอย่างอาตีรถไม่นี่ล่ะเพราะว่าสิซื้อไปอุดรขั้นหนึ่งเพราะว่าอยู่อุดรเนี่ยไม่มีรถใช้รถที่ซื้อให้คุณพ่อเขาเก่าก็สิมาออกรถให้มันเป็นรถครอบครัวก็คือว่าทุกคนใช้ได้นะครับพี่น้องทุกคนใช้ได้คือว่าเอาไว้ให้พ่อใส่เอาไว้ให้นี่ละว่ารุ่นนี่แหละพี่น้องเอาไว้ทางอุดรใส่ ย่ำกันแขกไปให้มากก็ได้ใส่นายตาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวย นายตาถ่ายรูปพ่อหน่อย
เอานาฬิกาเข้ามาโอเคน่ารักมากลูก
บอกเลยพี่น้องอย่างนี้ได้หมด
0898ครับ
0898สู้มันเพื่อนนั่น
ครับ0898 อุดรธานีครับ
รถไปคุณพ่อไปจ่ายตลาด เพราะว่าอยู่อุดรมันไม่มีหมองบอกไม่มีหมองขี่แล้วเพราะว่ารถคุณพ่อมันห่างมันเก่ารถมันเข่าแห้งนะอยู่บ้านนะพี่น้อง รถคุณพ่อเข่าแห้งแล้ว แต่ตารถสวยไหมคะ สวยไหมคะลูกบอก FC ที่รถสวยไหมเนี่ยสีอะไรนี่ สีอะไรเนี่ยสวัสดีค่ะพี่ FC ยังสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ อะไรผีเสื้อโอ้ยให้เบิ้งรถไม่ได้ให้เบิ้งผีเสื้อ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำเอกสารข้างใน
เดี๋ยวขยับให้เห็นป้ายแดงนิดนึงนะครับโอเคครับ
เดี๋ยวเราก็จะขี่รถกลับบ้านนะครับผมไปให้คุณพ่อแบบจะเอจะเอ
หอดบ้านแล้วครับหอดบ้านแล้วครับพี่น้อง คุณพ่ออยู่บ้านพอดีครับ คุณพ่ออยู่บ้านพอดีครับ ใครล่ะ รถใครครับเนี่ย
ปูยังไงปูเกี้ยว ต้องปิดต้องปิด
ทำไมมีอยู่รถเนี่ย รถกูก็มี
มันจะเป็นของน้ำตาลแล้ว
เราเอาไปเลยเห็นด้านน่ะ
มาส่งรถให้ครอบครัววารุณ
อ้าว
อุ๊ยพอดีนามสกุลวารุณพอดีเลยอ่ะ
วันนี้เรามาส่งรถให้ครอบครัววารุณ
นี่ครับนี่ไงนี่ไงตาดูครับ
ไม่นายบุญรอดวารุณอยู่ไหนอ่ะ
ตายแล้ว
นายบุญรอดวารุณมาส่งรถให้นายบุญรอดวารุณ
โอ้ยน้อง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  สีมาให้มันแข็งกันเลยนะ พอเลย
เอารถประจำบ้านรุ่น
โอ้ยนะขอบคุณขอบคุณโอ้ย
ใส่เกือบไปใส่ก็มาใส่
มันก็นี่แหละไม่รู้
ไม่ตื่นเต้นเกินไง
ซื้อมาทำไม
ก็เลยไม่นอน
เอาไปใส่เกือบมาก่อน
ว่า โอ้ยเนาะ
ซื้อมาทำไมซื้อมาทำไม
ซื้อมาให้มันเสียเงินเสียทองทำไม
ซื้อมาไว้ประจำบ้านนี่ละ
มันก็มีอยู่ให้รถอ่ะ
โอ้ยขี่ไปใช้กับว่าได้
บ้าว่าคันนั้นมันปลอดภัย คันนั้นมันไม่มีอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น
บ้า
ไม่มีเกิดอุบัติเหตุ 100% รถคันนั้นไม่มีวันเกิดอุบัติเหตุ
เออ เพราะว่าอะไร
มันขี่ได้40แล้วมันปลอดภัยนะ
โอ้ทำไมเลขสวยจัง
เออ
ตั้งแต่ได้มา
ไม่เดี๋ยวคันนี้จะให้น้ำตาลไปขี่เลยน้ำตาลจะขอไปขี่
เหรอ
เออมันคูแล้ว
รถคันนั้นน่ะเป็นปีก็ไม่เคยมีเฉียวมีชนไม่มีอุบัติเหตุ
เพราะว่าอะไร
มันขี่ได้ปลอดภัยไง
เพราะว่าขี่เท่าไหร่
ปลอดภัย
ขี่ได้กี่ขี่ได้เดียวเท่าไหร่
40
รถกระหน่ำมาเถ่าแห้งไปหรอกขี่ได้40ก็ได้ป่ะ
แต่ว่ามันก็ดีนะปลอดภัย
มันดีอยู่แต่ว่ามันก็เหมาะสมเวลาได้ควรที่จะบ้านเราควรที่จะได้รถคันใหม่แล้วก็เป็นรถประจำบ้านซึ่งเวลา
ก็ดีมาก
เดินทางไกลเวลาไปนั่นไปนี่หาหมอที่มันฉุกเฉินมันนอนใส่จริงๆอ่ะรถที่มันต้องพร้อมใช้งานมันคือรถแบบนี้ไปคุณพ่ออ่ะไปดูรถก่อนมา
โอ้โหตายแล้วกูงานนี้
ทะเบียนอะไรอ่ะ
98
โอ้ยศูนย์ควัน
08 98เลขมงคล
รถคันนั้นมันปลอดภัยอยู่นะขับได้ 40
เอาจริงๆแล้วนั้นปลอดภัยบอกไว้ก่อน
จะมาประวัติไงจี้มันนี่ อ่ะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยคุณพ่อ
ตายแล้ว ตายโอ้ยนอน
เฮ้ย
มา
แดงเลย
เลิศ
โอ้ย
บีบแต่เอาบีบแต่บายพ่ายนะเดี๋ยวว่าอยู่หันนะ
เฮงเฮงเฮง
เอ
โอ้ย
อ
รวยรวยรวย
โชคโชคโชค ถูกให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อ
รถขนเงินขนทอง
ขนเงินขนทอง
ขนสิ่งดีๆเข้าบ้าน
ขนแต่ความดีเข้าบ้านนั่นแหละ
นะครับ
ใครที่มีความดีก็ให้กลับคืนมานั่นแหละ
โอ้
กลับขึ้นมาแบบนี้
เอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวความดีอยู่นี่เดี๋ยวยืนอยู่นี่เดี๋ยวความดี
ใช่ทุกอย่างก็ดีหมดนั่นแหละดีทุกคนในใจนั่นน่ะ
ดีทุกคน ดีทุกคนนะ
ทุกคนดีหมดละ
อันนี้ดอกไม้กับรถไฟ
ขอบคุณมากๆโอ้เนาะอยากให้ชีวิตมีความสุขอยากให้ทุกคนมีความสุข ไม่รู้จะทำยังไง
อยู่ซื่อๆ
ฮาลี
จริงอยาก
ฮาลีคุณปู่ไหนฮาลีคุณปู่ไหนฝากคุณปู่ไหนค่ะ
ฮาเลโป้สูง
ให้ทุกคนมีความสุขนะไม่รู้จะทำยังไง
ด้วย ขอนั่งด้วยได้ไหมคะพอดีว่า
มาเลยเข้าไป เป็นไงคุณพ่อ
มันก็โอเคอ่ะ
เทสรถใหม่
อืม
รถประจำบ้านเอาไว้พาคุณย่าไปนั่นนี่นู่นเวลาไปรับไปส่งกันจะได้ครับยังสบายใจ
อืม เออมันก็ปลอดภัยอย่างเงี้ยขับง่าย
เป็นไงเหยียบดีกว่ากันเป็นรู้ความรู้สึกไงการเหยียบ
มันก็รถคันนั้นก็10 กว่าปีแล้วล่ะ
<laughs>
มันก็อย่างว่า10 กว่าปีกับเพิ่งออกมาเนี่ย
อันนี้รุ่นใหม่ป้ายแดงของโตโยต้าเลยนะนี่
อืม
ของแอคทีฟตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ย ยาริส ข้างหลังก็กว้างขวางมากแล้วก็กระเป๋าเดินทางเวลาไปรับลูกชายที่สนามบินก็ ห่วงไหมข้างหลังไหมใส่กระเป๋าแบบไงเลยไหม
เลิศ
อืม
เลิศเวอร์
เอ้ย
ฝั่งนู้นไปเลี้ยวฝั่งนู้น
อืมอืมอืม มันไม่เหมือนกันนะ รถยุโรปไม่ยุโรปนะ